ครับจากกรณีที่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของชัยภูมินั่นก็คือหลวงพ่อพิมพ์หรือว่าพระครูเวรุวันจันทรังสีนะครับได้ประกาศที่จะ
ค่ะ
นอนในโลงเมื่อคืนนี้กำหนดเวลาก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับเพื่อละสังขารตั้งจิตภาวนาและกำหนดลมหายใจทำให้เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับญาติโยมก็หลั่งไหลไปทำบุญแล้วก็รับแจกวัตถุมงคลที่วัดเวรุวันนะครับหลังจากที่หลวงพ่อพิมพ์เจ้าอาวาสนั้นประกาศละสังขารครับ
ตถาคตท่านเห็นอย่างรู้นะอยู่ตรงเที่ยงคืนของวันที่ตรัสรู้ แต่คือปปายานอย่างรู้สัตว์เป็นไปตามกรรม นะกรรมทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลย
นี่คือเทศนากัณฑ์สุดท้ายของหลวงพ่อพิมพ์นะครับท่ามกลางญาติโยมจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้าวัดเวรุวันนะครับหมู่สี่บ้านท่าเริงรมตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิหลังจากที่พระครูเองได้ประกาศละสังขารในวันที่ เก้า เดือน เก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระครูนะครับตลอดทั้งวันมีญาติโยมเนี่ยแล้วก็ญาติธรรมเนี่ยทยอยเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ไม่ขาดสายนับพันคนเพื่อรับแจกวัตถุมงคลนะครับรวมทั้งร่วมทำบุญที่วัดซึ่งหลวงพ่อพิมพ์ได้นำสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตามปกติและก็นักข่าวก็จำนวนมากเลยนะได้สังเกตเห็นว่าท่านยังมีร่างกายปกติสมบูรณ์แข็งแรงทุกอย่างแถมยังพูดจาหยอกล้อกับญาติโยมก็ไม่มีแววเศร้าโศกเสียใจแต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาต่างเชื่อว่าหลวงพ่อพิมพ์จะสามารถละสังขารสิ้นลมหายใจด้วยการเจริญภาวนากำหนดลมหายใจในโลงศพนะครับโดยหลวงพ่อพิมพ์บอกว่าช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ กันยายนนะครับห้ามใครเปิดโลงศพดูอย่างเด็ดขาดจะอนุญาตให้เปิดชันสูตรศพได้ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนคือพรุ่งนี้แล้วก็ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่เป็นการละสังขารด้วยการเจริญภาวนาจนสิ้นลมหายใจเองภายในโลงศพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ซึ่งก็เป็นโลงศพที่มีการเจาะช่องระบายอากาศไว้ด้วยนะครับ
หลวงพ่อพิมพ์หรือว่าพระครูเวฬุวันจันทรังสีวัย หกสิบห้า ปีนะคะเป็นลูกศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงปู่มั่นเกิดเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองค่ะเดิมเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จากนั้นก็ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตอนหนุ่มๆเนี่ยเคยเดินทางไปทำงานขับรถเทรลเลอร์ที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างทำงานอยู่กว่า สิบสาม ปีก็มีความสนใจและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสที่วัดอนงคารามอารามหลวงกรุงเทพมหานครนะคะได้ศึกษาพระธรรมอยู่ประมาณหนึ่งปีหลังจากนั้นตัดสินใจออกเดินธุดงค์ทั่วประเทศจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะก็ได้ไปพบเห็นสถานที่ที่บ้านท่าเริงรมที่ตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิก็เชื่อว่าเป็นพุทธภูมิเดิมนะคะจึงตัดสินใจสร้างวัดป่าเวฬุวันจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
สำหรับการประกาศละสังขารของหลวงพ่อพิมพ์นะคะในทางการแพทย์นั้นมองว่าวิธีการแบบนี้คือการฆ่าตัวตาย
ครับ ครับ
ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้มีการพูดคุยสัมภาษณ์ไปยังแพทยสภานะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ